วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
อันนี้นี่ เป็น ตะกรุดพัดโบก ตัวตะกรุดเนี่ยเป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินแท้ด้วย
อ่าเป็นเนื้อเงิน แล้วก็ อาจารย์เล็กเนี่ย ลงลงลงณ ลงณในตะกรุด
อ่ะ ค่ะ
เป็นณพัดโบกในตะกรุด
อืม
อ่าแล้วก็ เราได้เอาผ้ายันพัดโบก ที่ผ่านพิธีใหญ่ๆของอาจารย์เล็กเนี่ย มาตัด
ค่ะ
ตัดเลย แล้วก็มาพันตะกรุดผ้ายันนี่ผืนหลายตังค์เนี่ย ผัดตัดเลยแล้วก็มาพันตะกรุดเพราะว่า ท่านบอกว่า ตะกรุดเนี่ยจริงๆต้องพันด้วยผ้ายัน แล้วบอกแล้วผ้ายันไหนท่านก็ให้ผ้ายันมาเนี่ยผ้ายันเนี่ยเอาไปเลยเอาไปพัน
พยัญคือพยัญพัดโบกอาจารย์
เป็นผ้ายันพัดโบกแล้วผ้ายันนี่เป็นผ้ายันตำราของพ่ออาจารย์เล็กเลยนะ ปกติเราจะเจอยันพัดโบกเป็นยัน
ตำรา ตำราอาจารย์เล็กนี่คือมาจากหลวงพ่อคิงหรือเขาอ้ออาจารย์
จากพ่อท่านคิง
พ่อคิง
อ่า ก็คือเขาอ้อนี่แหละสายนี้เขาเขาอ้ออยู่แล้ว ตำราตำรายันพัดโบกเนี่ยเป็นศิวลีนะเป็นยันศิวลีพัดโบก ก็คือเป็นยันพัดโบกที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองโชคลาภ
ค่ะ
แล้วก็สามารถห้ามดินฟ้าอากาศลมฝนได้ยามจำเป็น แต่ที่เตือนก่อนนะอาจารย์เราเนี่ยที่สอนในเรื่องการห้ามฟ้าห้ามฝนมาบอกว่า เออ ฟ้าจะตกฝนจะร้องคนจะเกิดลูกเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
อืม
ก็คือจริงๆถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปห้าม ก็คืออย่าไปหยุดแต่ถ้าเรามีความจำเป็นเนี่ยก็ได้
อืม ค่ะ
อ๋อที่เขาบอกจะมีงานเอาพยัญขึ้นไปไม่ให้ฝนตกอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะอาจารย์ไม่ใช่ประมาณนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ ใช่ประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนกันถ้ามีความจำเป็นขนาดนั้นนะ
อืม อืม
ก็ตะกรุดเนี่ยผูกที่ปลายไม้ไผ่แล้วปัก
อืม
ปัก
เอาตะกรุดเนี่ย ผูกที่ปลายไม้ไผ่แล้วก็ปักไม้ไผ่ไว้
อ่า ค่ะ
แล้วก็ขอเลยอย่าให้ฝนตกกี่วัน
อืม
กูว่าได้นะ อ่าต้องเอาไปลองอ่ะต้องเอาไปลอง
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือมันจะกีดีทางเรื่องเงินทองโชคลาภ อาจารย์บอกว่าตะกรุดเนี่ยให้เอาไปใส่กระเป๋าตังค์ ให้เอาไปใส่ใน
ให้ใส่อะ
ที่เก็บเงินเก็บทองมันจะพัด
ให้ใส่ในกระเป๋าตังค์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่มันจะเรียกจะเรียกเงินทองเข้ามาเปลี่ยนแล้วก็ถ้าเกิดเราไปถ้าเราพกติดตัวไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะไม่อด
อืม
ร้านไหนที่เงียบเงียบ อาจารย์บอกว่าเอาตะกรุดเนี่ย ไป ไปใส่ในโถหาโถข้าวสารเล็กๆแล้วก็เอาตะกรุดเนี่ยปัก
ค่ะแล้วก็ปัก
ปักลงไปในโถข้าวสาร
อืม เหมือนไม้คูเรา
อ่าเหมือนไม้คูแล้วก็ตั้งบูชาไว้
ค่ะ
ปักในข้าวสารเหมือนกันอาจารย์
ปักในข้าวสาร และจะเรียกจะเรียกพวกคนเข้ามาซื้อของแบบไม่ขาดสาย ที่ดินไหนที่คิดจะขาย ถ้าเรามีที่ดินแล้วเราเดือดร้อนจะขายเนี่ย ให้เอาตะกรุดเนี่ย
ในฝังเลย
ไปจุดธูปบอกก่อนบอกแม่ธรณีก่อน
ค่ะ
จุดธูปห้าดอก ตะกรุดที่อยู่ในมือแล้วก็ธูปที่อยู่ในมือจุดธูปห้าดอกก็บอกกล่าวแม่ธรณี ก็ไปถึงก็ว่านะโมสามจบก็บอกแม่ธรณี ลูกมีความจำเป็นที่จะขายที่ดินนี้เพื่อความอยู่รอด
อืม ค่ะ
อะไรกันไงก็ว่าไป ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงรับรู้แล้วก็ช่วยเหลือข้าพเจ้าข้าพเจ้าหลังจากขายได้แล้วจะไปทำบุญทำอะไรให้ถวายให้อะไรเงี้ยขอให้ไปเรียกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับที่ดินนี้มาซื้อโดยเร็วๆวันด้วยเถอะเพราะเดือดร้อนจัดอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ตะกรุดเนี่ยฝังลงไปเลยไม่ต้องขุดขึ้นมานะฝังลงไปเลย
ขายได้ก็ปล่อยไว้เลยอย่างเงี้ยอาจารย์
ปล่อยไปเลย
อืม
ขายได้ก็คือปล่อยไปเลย
อืม
อย่าไปขุดตะกรุดตะกรุดขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวมันต้องธรณีสารคนโบราณเรียกต้องธรณีสาร
อืม
อ๋อ
ก็คือฝังแล้วฝังไปเลย เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเป็นร้านค้าไปอะไรเนี่ยตะกรุดที่ถ้าฝังได้ก็ฝังเลย
เอาฝังได้ก็ฝัง
อืม
อ่าฝังได้ก็ฝังเลย
แต่ถ้าฝังไม่ได้ห้อยที่คือห้อยให้
ไม่ต้องห้อยก็ใส่ลงไปในโถข้าวสารไง
รอดได้ไหม อ๋อโอเค
อืม
อ่าแต่ถ้าฝังได้ฝังเลยแต่ถ้า แต่ถ้าฝังไม่ได้ก็ใช้ใช้ถังข้าวสารอ่ะเล็กๆอ่ะแล้วก็ตะกรุดปัก
อ่า หรือไว้ในตู้เซฟเราก็ได้หรือกระป๋อง
ใช้ในที่เก็บเงินไว้ในตู้เซฟ
อืม
อ่าคนคนหลายคนมีตู้เซฟแต่เงินในเซฟไม่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
อืม
ให้เอาตะกรุดเนี่ยไปไว้เอาตะกรุดใส่ถังปักถังข้าวสารแล้วถังข้าวสารไปไว้ในเซฟ
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เงินทองเพิ่มขึ้นเพิ่มพูนขึ้น บางคนเนี่ยลูกหลานไม่ฟังตำราที่เขาพูดเขามีบ่อยนะบางคนลูกหลานไม่ฟังเนี่ยเอาตะกรุดเนี่ยไปวน
อืม
บนบนน้ำกินแล้วเอาน้ำให้กินกันทั้งบ้าน จะรักกลมเกลียวแล้วก็จะมีความสมัครสมานสามัคคี
อืม ค่ะ
อ่าไม่ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยเห็นเห็นก็คือประสบการณ์เยอะมากนะ
ใช่แล้ว
ประสบการณ์แบบเห็นท่านตาเห็นนะไม่ต้องมานั่งรอสามวันดีสี่วันดีนี่ฝังวันนี้ตอนเย็นปิดร้านพรุ่งนี้เปิดมาร้านขายของดีเลย
อาจารย์แล้วตะกรุดที่จานนี่คือพ่อท่านเล็กอาจารย์เล็กจานเอง
อาจารย์เล็กเป็นคนจาร
อืมแล้วก็พยัญชนะพระโบกก็เป็นสายของหลวงพ่อท่านคิง
เป็นพระยันของอาจารย์เล็กเป็นคนทำ
อืม
แล้วก็ผ่านพิธีใหญ่ๆมาเยอะแยะมากมายเลย อืม แล้วก็ที่สำคัญคือเราตัดเลย ไม่มีมีผืนเดียวก็นี่ไงตัดแล้วมาพันเลยนี่ไงมีผืนเดียวอ่ะมีผืนเดียวตัดแล้วก็มาพันเลย
ฮะ มี อืม
อืมตัดแล้วก็มาพันเลย
ก็มียอดแค่ไหนก็คือเท่านั้นก็คือขอเพิ่มไม่ได้ใช่ไหมคะ
สามร้อยเนี่ยหมดก็หมดแล้วไม่มีนะ
อาจารย์ยันด้านในนี่อาจารย์ยันอะไรอาจารย์
เพราะพยันก็ไม่มี ข้างในข้างในเนี่ยเป็นณกลางวันกับณกลางคืนเหมือนกับเราขออะไรในกลางวันก็สำเร็จขออะไรในกลางคืนก็สำเร็จก็คุมหมดแล้วอ่ะทั้งกลางวันกลางคืน
ในกลางคืนก็สำเร็จ
หรือจะเอาเวลาไหนกับเวลานอนอ่ะ
อืม
อาจารย์นักสำเร็จทั้งวันกลางคืนเนี่ยอาจารย์
ใช่เป็นณสำเร็จทั้งกลางวันกลางคืนเขียนหัวท้ายแล้วก็ตามตำราเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาได้เขาได้มาจากในกรรมฐานนะ
แล้วอย่างนี้จะ จะเป็นต้องมีคาถาไหมคะ ค่ะ
เขาก็ไม่ใช่ได้เขาก็ไม่ได้เรียนจากใครเขาบอกตำราที่เราได้มาจากกรรมฐาน
อย่างนี้จะเป็นมีคาถาไหมคะอาจารย์
ไม่มีนะแต่ถ้าเราจะใช้ก็ต้องใช้คาถาศิวลีเนี่ยเพราะว่า
ไม่มีคาถา
อ่ามันเป็นมันเป็นพยานพัดโบกศิวลีอ่ะใช้ณชาลีติก็ได้
และชาลิติ
ณชาลิติก็ได้เหมือนกันอ่ะ
อืมได้
อืมณชาลิติ
อันนี้ใช้ชื่อว่าพยัญพัดโบกศิวลี
ตะกรุด
ตะกรุดพ
ตะกรุด
ตะกรุดพัดโบก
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 ศิวลี
ศิวลี อ่าปกติที่พระศิวลีเดินทางไปที่ไหนนี่ไม่มีอดนะ
ใช่
บอกเลยพระศิวลีเดินทางไปที่ไหนไม่มีอดนี่ก็เหมือนกันอ่ะตะกรุดพัดโบกศิวลีเจ้าแรกในประเทศไทยนะเพราะยังไม่เคยเห็นใครทำเลย
อืม
ก็เรียนมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไม่เคยได้ยินอ่ะ
อาจารย์ส่วนใหญ่ที่พัดพยัญพัดโบกของ อาจารย์ทีมหลวงพ่อที่ระยองหลวงพ่อข้าม
หลวงปู่ข้ามวัดวังว่า
อ่าพวกนี้ไม่เกี่ยวพัดโบกคือพัดสิ่งไม่ดีเงี้ยครับอาจารย์
พัดสิ่งไม่ดี
อันนี้ก็รวมรวมแบบนั้นด้วยพัดสิ่งที่สิ่งที่ไม่ดีด้วย
อืม
อันนี้ยิ่งกว่านั้นอันนี้คือเอาสิ่งดีๆเข้ามาด้วยแล้วก็
อืม
อืม
อ๋อ
ห้ามสิ่งไม่ดี
เอาสิ่งดีๆ
อ๋อ
อืม
เข้ามาห้ามสิ่งไม่ดี
ใช่
อืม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 
นั่นแหละ
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ